วันนี้นะครับอาจารย์สุพรธรรมได้รับเกียรติจากดร.ขวัญหารทรงกิจพงษ์นักจิตวิทยาที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบำบัดเด็กออทิสติก จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมห้องกระตุ้นพัฒนาการเด็กพิเศษที่โรงเรียนพระมหาไถ่พัทยา ติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับดรขวัญครับนี่อาจารย์สุเมธพลคชาเป็นที่ปรึกษาใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะของที่นี่แล้วก็ครูรักครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูรักเป็นหัวหน้าหน่วยตรงนี้นะครับอาจารย์ครูรักมีอะไรแนะนำว่าที่นี่เราทำอะไรบ้าง
ที่นี่ก็คือในส่วนห้องกระตุ้นพัฒนาการเด็กพิเศษพระมหาไถ่นะครับ ก็เราบริการฟรีสำหรับเด็กพิเศษกลุ่มออทิสติกดาวน์ซินโดรมแล้วก็ ซี พี นะครับ
แล้วทำอะไรบ้างครับ
ก็จะมีการฝึกกระตุ้นพัฒนาการเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ช่วงถึงแปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ ก็จะผลัดเปลี่ยนเด็กขึ้นลู่วิ่ง แล้วส่วนเด็กที่วิ่งเสร็จแล้วก็จะเข้ามานั่งกระตุ้นพัฒนาการก็คือนำพวกอุปกรณ์ พวกโซ่ พวกของเล่นมานั่ง ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ
แล้วลักษณะของแต่ละบุคคลเนี่ยเรามีการวางแผนในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพยังไงครับ
ก็มีการประเมินค่ะ ประเมิน ในเรื่องของมีแบบประเมินว่าน้องคนนี้พร้อมอะไร มีอะไรบ้าง แล้วผู้ปกครองเขาต้องการอะไร จะให้เราช่วยอะไร
โดยหลักการเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยนะคิดว่ายังไงครับ
คิดว่าที่ชอบมากเลยนะคะก็คือที่ครูรักบอกว่าแต่ละเด็กแต่ละคนก็จะมีการประเมินผล
ครับ
แล้วก็ดูว่าเด็กแต่ละคนต้องการอะไร
ครับ
เพราะว่า
อืม
คืออย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะเราแต่ละคนต้องการอะไรไม่เหมือนกัน แล้วก็เวลาเราประเมินเนี่ยเราจะได้เห็นว่า อันเนี้ยเป็น เป็นด้านที่เรายังมีความท้าทายมากกว่าด้านอื่น เราก็จะได้ ไปเน้นด้านนั้นมากขึ้น ค่ะ
คุณแม่อันนี้ดรขวัญนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับการส่งเสริมและพัฒนาเด็กที่มีความต้องการพิเศษ
ค่ะ
นะครับคุณแม่อยากถามอะไรไหมครับ
อ๋อคืออยากจะสอบถามดรขวัญนิดนึงอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องน้องอะค่ะว่าน้องนี่คือตอนเนี้ยเขาเขาเขาเป็นไข้สมองอักเสบตอนเด็กๆอะนะคะแล้วก็ เอ่อไม่ทราบว่า เขาเรียนได้จะจะมีโอกาสเรียนได้เพิ่มขึ้นกว่านี้ไหมเพราะว่าที่ที่น้องเขามีปัญหาเนี่ยคือเกี่ยวกับการคำนวณทั้งหมดเขายังไม่สามารถทำได้
แล้วแล้วที่น้องทำได้มีอะไรบ้างคะ
เออจะเป็นพวกอ่านเขียนเขาจะเขาจะทำได้ แต่เฉพาะการคำนวณที่จะมีปัญหา
ค่ะคือ น้องๆที่มีภาวะความต้องการพิเศษแต่ละคนก็มีศักยภาพไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ละคนเราก็ เราก็ดูไม่ออกด้วยว่าแต่ละคนเขามีศักยภาพเท่าไหร่เราก็ต้องค่อยๆฝึกเขาไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็มีโอกาสที่เขาจะเลือกทางที่เขาเก่งแล้วก็พัฒนาทางนั้นให้เป็น วิชาชีพหรือเป็นอะไรที่เขาสามารถเอาไปทำได้ใช้ได้ในอนาคตได้ต่อ ก็คือควรควรจะฝึกต่อไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่า คือเขาจะแนะนำว่าเก่งอะไรให้ทำงั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ที่ไม่เก่งเนี่ยเราต้องฝึกต่อไม่ใช่เลิกฝึกนะคะแต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเขาใช้ใช้เวลานั้นฝึกสิ่งที่เขาไม่เก่งดีกว่าเพราะว่าจริงๆเราอยากจะไม่ใช่อยากจะให้เขาเก่งอย่างเดียวแต่เราอยากจะสร้างให้เขามั่นใจในตัวเองด้วยว่าเขาสามารถทำได้แล้วเวลาเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้เนี่ยจะเป็นเปิดจะเปิดโอกาสอะค่ะให้เขากล้าลองอันที่เขาไม่เก่งแล้วเขาก็จะพยายามมากขึ้น ค่ะ
สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กที่มีความต้องการพิเศษดร.ขวัญจะแนะนำอะไร
อย่างแรกเลยนะคะอย่ายอมแพ้แล้วก็อย่าอายเพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่อายเราก็ไม่พาลูกออกไปข้างนอกกลัวเดี๋ยวลูกไปอาละวาดแต่จริงๆเนี่ยการที่พาลูกออกมาตามที่สาธารณะก็เป็นการสอนสังคมด้วยว่านี่ก็คือส่วนหนึ่งของสังคมเราอีกอย่างหนึ่งก็คือสอนลูกให้เขาเริ่มมีทักษะที่จะอยู่ร่วมกับคนทั่วไปในสังคมค่ะ
อืม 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 คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วทุกๆคนในสังคมนะครับก็มีความต้องการพิเศษที่แตกต่างกันไปสิ่งที่สำคัญก็คือความรักความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามที่จะแบ่งปันความรัก ให้เขาได้รับโอกาสในการที่จะพัฒนาศักยภาพให้เขามีโอกาสที่จะอยู่ในสังคมเหมือนกับทุกๆคนก็ต้องขอขอบคุณดร.ขวัญมากครับผมสวัสดีครับครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่พามาเยี่ยมชม